สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ssc watch review นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนาฬิกาที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักนะครับ ในอดีตเนี่ยนาฬิกาชั้นนำนะครับเพื่อนๆมักจะนึกถึงนาฬิกาจากประเทศสวิสซึ่งทุกวันนี้เนี่ยนาฬิกาจากประเทศสวิสก็ยังถือเป็น mainstream นะยังเป็นนาฬิกา main หลักในตลาด ซึ่งมีทั้งชื่อเสียงและคุณภาพนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะทราบหรือไม่ทราบว่าทุกวันนี้เนี่ยนาฬิการะดับ Independence นะนาฬิการะดับ micro brand เนี่ย จากเอเชียเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินนะครับนาฬิกาที่วันนี้ผมจะนำมาฝากเนี่ยผมจะทำรีวิวไว้ ให้ดูเนี่ยนาฬิกาของจีนนะครับ ซึ่งนาฬิกาของจีนเนี่ยเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ้ยนาฬิกาของจีนมันจะดีเหรอจริงๆแล้ว ยี่ห้อนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สุดมากนะครับ เพราะว่าการประกวดระดับโลกเนี่ยนะก็เข้าชิง แทบจะทุกปีนะครับแล้วก็มีได้รางวงรางวัลมานะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อนๆลองไปเช็คดูในเว็บก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะมาบอกว่าผมโม้เกินความเป็นจริงนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงนาฬิกา Behrens นะครับ Behrens เนี่ย เป็นนาฬิกาที่ watchmaker เป็นคนจีนเลยนะครับแล้วก็เขาได้รับรางวัลมากมายนะฮะในฐานะที่เป็น นาฬิกาที่มีการคิดค้นนะฮะประดิษฐกรรมใหม่ๆระดับ เอ็ม บี แอนด์ เอฟ นะฮะเพื่อนๆอาจจะรู้จักไหมฮะ เอ็ม บี แอนด์ เอฟ ก็คือนาฬิกาที่คิดค้นจักรกลใหม่ๆนะฮะเพื่อให้มัน ดัดแปลงให้มันมีความว้าวสวยงาม แน่นอนราคาแพงนะครับแต่ Behrens เนี่ยเขาก็พยายามเอา เครื่องจักรจักรกลกลไกนาฬิกาเนี่ยนะฮะมาดัดแปลงนะครับเป็นเครื่องบอกเวลาที่มีความว้าวความสวยงามในราคาที่ย่อมเยาลงนั่นเองนะครับเรามาดูกัน กับแพ็กเกจที่มาเนี่ยเขาก็จะมี ใบรับประกัน นะครับ เขาก็จะมี booklet แนะนำ ตัวสินค้า นะฮะ แล้วก็ มีผ้ามาให้หนึ่งอันนะฮะ รวมไปถึงตัวกล่อง กล่องตัวนี้เนี่ย ผมจะบอกเพื่อนๆว่า Behrens เนี่ยเป็นนาฬิกาที่เขาออกแบบอย่างพิถีพิถันนะฮะเขาออกแบบพิถีพิถันจนกระทั่งถึง packaging นะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆมองกล่องเพื่อนๆอาจจะอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็กล่องทั่วๆไปนี่มันมีอะไรว้าวเหรอโอ้แต่จริงๆแล้วมันว้าวมากนะครับ ด้านในเนี่ยหลังจากที่แกะกล่องออกมาเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นกล่องซึ่งผลิตด้วยอลูมิเนียมนะฮะ คำว่าอลูมิเนียมนะที่นี้เนี่ย เขาจะออกมาเป็นทรงโค้ง แบบนี้ ทำไมเขาถึงเน้นให้มันโค้งแบบนี้เอ่ยเขาเน้นให้มันโค้งแบบนี้ก็เพราะว่า นาฬิกาด้านในเนี่ยก็ไม่ใช่นาฬิกาที่ ตรงๆเขาก็จะเป็นนาฬิกาแบบชนิดเดียวกันก็คือจะมีความโค้งมนนะฮะ แล้วเมื่อดัน ดันฝากล่องขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นกล่องเห็นนาฬิกาอยู่ภายในกล่องเนี่ยนะครับ และนี่ก็คือนาฬิกาที่ ผมนำมาแนะนำในวันนี้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษยังไงนะฮะ เขาตั้งว่า Behrens ยี่สิบ จี นะฮะ ยี่สิบ จี ในที่นี้เนี่ยมาจากอะไรยี่สิบ กรัมนั่นเองนะจะมีความ เบาเพียงแค่ยี่สิบกรัมนะฮะ ซึ่ง ยี่สิบ กรัมเนี่ย มันเบา มันบางมันก็แลดูจะว้าวแล้วเพื่อนๆลองมองดูนะฮะ เขาจะมีความโค้ง พอมันมีความโค้งนะที่นี้เนี่ย เพื่อนๆดูหน้าปัด เพื่อนๆดูตัวเรือน ด้านหลัง จะสังเกตว่ามันจะมีความเป็น curve นะฮะ มีความโค้งอยู่ ไอ้ความโค้งเนี่ยมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ที่ แค่ตัวเรือนมันเนี่ยก็ทำให้มันเกิดความความเขตละเพราะอะไรเพราะว่า ทุกๆอย่าง ต้องคำนวณใหม่หมดเพราะมันไม่ได้อยู่ในแนวราบนะนาฬิกาต่างๆโดยปกติเขาก็คือจะนะเครื่องก็จะตรงๆแต่ตัวนี้เนี่ยฝาหลัง ก็คือเบสของเครื่อง นะฮะแล้วก็เนื่องจากฝาหลังและตัวเรือนมันโค้ง ตัวเครื่องก็ต้องวางในแนวที่มันโค้งมนตามรูปทรง ก็ทำให้นาฬิกานี้เนี่ยออกแบบก็ยากประกอบก็ยาก นะฮะ มันจึงเป็นนาฬิกาที่แลดูไม่ธรรมดาแล้วเพื่อนๆก็ดูนะมันเป็น skeletonized นะฮะ ก็คือ ไม่มีหน้าปัดนั่นเองนะฮะก็โชว์ความสวยงามของกลไกแล้วก็บอกเวลาอยู่ในตัวของมันเองเลยนะครับ นั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ตั้งแต่ที่เขา ออกมา ประกาศตัวออกมาแล้วเนี่ยมันก็เกิดความว้าวพอสมควรนะฮะ ซึ่งความว้าวพอสมควรเนี่ยแต่เนื่องจากว่าเขาเป็นนาฬิกาที่ ไม่ ประกอบไม่ง่ายนะเพราะมีความโค้งนะฮะแล้วก็มีความบาง ทำให้หลังจากประกาศไปแล้วเนี่ย ก็ทิ้งช่วงไปนานพอสมควรเนี่ยเราเพิ่งจะได้รับเรือนแรก แล้วก็มาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยนะครับ หลังจากเราขึ้นข้อแล้ว นะครับ ขึ้นข้อแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า เขาจะเป็นนาฬิกาที่ดู เรียบนะฮะ ถ้าใส่คู่กับ สูทนะฮะอย่างที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันก็จะแลดูเป็นนาฬิกาที่มีความเรียบหรู แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบกลไก นะฮะชอบความไม่เหมือนใครนะฮะนาฬิกาเรือนนี้แน่นอนว่าไม่เหมือนใครแน่ๆนะฮะ ความสลับซับซ้อนบนหน้าปัด นะฮะ กลไกของเครื่องที่ แลดูจัดเรียงกันอย่างสวยงามความบางที่ทำให้ความรู้สึกว่าเราเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกคือมาจากสาย นะครับดังนั้นเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเรามีความประทับใจมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยวัสดุจะทำมาจากไทเทเนียมนะฮะ น้ำหนัก น้อยมากคือเพียงแค่ยี่สิบกรัมนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะเป็นสายยาง นะครับใส่แล้วจะมีความรู้สึกว่าสวมใส่สบาย แต่ถ้าเผลอๆเราจะไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำไปว่ามีนาฬิกาอยู่บนข้อมือ นั้นนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจึงเป็นนาฬิกาที่ผมบอกเพื่อนๆว่า มันน่าตื่นเต้นมากๆนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนื่องจากว่า มีเจ้าของแล้วนะฮะผมก็ไม่อยากจะเล่นอะไรมากกว่านี้นะครับ ถ้ามีโอกาสถ้าผมได้นาฬิกาของผมมาอยู่บนข้อมือแล้วผมจะ มา สาธิตวิธีการใช้งานให้ดูอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นนี่คือนาฬิกาที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ Behrens ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเพื่อนๆได้ เคยรู้จัก Behrens มาระดับหนึ่งเนี่ยนาฬิกาเขาแทบจะไม่มี นาฬิกาที่ฟังก์ชันสามเข็มดูเวลาแบบปกติเลยสักรุ่นเดียวนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีความ complicate ไม่มากก็น้อย และที่สำคัญก็คือความ complicate ของเขาเขาจะ มาในราคาที่เรา พอจะรับมือได้นะไม่แพงจนเกินไป นั้นจึงเป็นนาฬิกา Independent ที่มีความน่าสนใจ อยู่ณขนาดนี้นะครับ ซึ่ง ด้วยความที่เขามีความน่าสนใจจนเกินไปฮะผมก็คิดว่า ไม่น่าจะนานนะฮะน่าจะมีเครือข่ายใหญ่ๆมาขอซื้อ <laughs> ดังนั้นถ้าเครือข่ายใหญ่ๆมาขอซื้อ แล้วถ้าเขามีการขายจริงอันนี้เป็นการความคิดเห็นผมล้วนๆนะฮะ นาฬิกา Behrens ในอนาคต ราคาก็อาจจะไม่ได้สัมผัสง่ายเหมือนทุกวันนี้แล้วนะครับ งั้นถ้าเพื่อนๆ ดูแล้วสนใจ Behrens ก็ณตอนนี้ในค่าตัวที่ยังไม่แพงนักนะฮะแล้วก็ทาง ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับก็มีอยู่ นะฮะก็สามารถที่จะ ลองดูได้นะครับ Behrens ผม จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อทางเว็บนะครับ เพราะในประเทศไทยเรามีตัวแทนจำหน่ายซึ่งก็คือเพื่อนของผมนี่เองเนี่ยนะฮะ การซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายถ้านาฬิกามันเสีย เนื่องจากเขามีความ complicate สูงโอกาสจะเสียมันมีนะฮะ ก็ตัวแทนจำหน่ายก็ยังดูแล ซึ่งการดูแลของตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เขาจะส่งให้เรานะฮะซึ่งก็จะ ตัดความยุ่งยากหลายๆอย่างออกไปนะครับแล้วที่สำคัญก็คือราคาก็ ไม่ได้สูงกว่าต่างประเทศนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีการบวก ภาษีเข้าไปเท่านั้นเองครับ ผมใส่บนข้อมือแล้วก็จะ เป็นไงฮะสวยงามระดับหนึ่งไหมครับ และนี่ก็คือ ssc watch review ในตอนนี้นะครับชอบไม่ชอบคลิปของผมยังไงก็ฝาก คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ตอนหน้าจะเอานาฬิกาอะไรมาฝากก็ฝากตามชมกันต่อไปนะครับตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ